อ่ะเราก็มาดูต่อในเรื่องของกำไรระหว่างกันในสินทรัพย์ถาวร ก็คือกรณีที่บริษัทใหญ่หรือบริษัทย่อย มีการซื้อขายสินทรัพย์ระหว่างกัน แล้วได้บวกกำไรเข้าไป นะมันก็จะแยกออกเป็นสองประเด็นก็คืออันที่หนึ่ง กำไรในสินทรัพย์ถาวรที่ไม่มีการคิดค่าเสื่อม ข้อสองกำไรระหว่างกันในสินทรัพย์ถาวรที่มีการคิดค่าเสื่อม ดูกรณีแรกก่อนก็คือกำไรระหว่างกันในสินทรัพย์ถาวรที่ไม่มีการคิดค่าเสื่อม สินทรัพย์ถาวรที่ไม่มีการคิดค่าเสื่อมได้แก่ที่ดิน ถ้าบริษัทในเครือมีการซื้อขายที่ดินระหว่างกันโดยบวกกำไรเข้าไป กำไรระหว่างกันในการขายที่ดินก็จะไม่ถือเป็นกำไรของบริษัทในเครือ ถ้าที่ดินยังไม่ได้ขายให้บุคคลภายนอกไป เราก็จะรับรู้กำไรก็ต่อเมื่อมีการขายที่ดินนั้นให้บุคคลภายนอกไปแล้ว ดังนั้นในการทำงบการเงินรวมก็จะมีการตัดกำไรระหว่างกันในการขายที่ดินที่ยังไม่เกิดขึ้นออกจากบัญชีที่ดิน ซึ่งก็จะกระทบกับงบการเงิน ของบริษัทใหญ่และบริษัทย่อยดังนี้ อันที่หนึ่งกำไรระหว่างกันในการขายที่ดินเมื่อบริษัทใหญ่เป็นคนขาย ในการจัดทำงบการเงินรวมก็ต้องตัดกำไรระหว่างกันในการขายที่ดินกับที่ดินออกไป นะตอนนี้เราจะไปตัดกับกำไรจากการขายที่ดินหรือกำไรสะสมของบริษัทใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นปีแรกหรือปีถัดๆมา ถ้าเป็นปีแรกเราก็จะตัดที่ดินกับกำไรจากการจำหน่ายที่ดินเนาะ ส่วนถ้าเป็นปีถัดมาไอ้กำไรจากการจำหน่ายที่ดินเนี่ยมันโอนไปที่กำไรสะสมแล้ว เราก็ต้องตามไปตัดที่กำไรสะสมต้นปีของบริษัทใหญ่ เนาะ ยกเว้นปีไหนที่เราขายที่ดินออกไป เราก็จะถือว่ากำไรได้เกิดขึ้นในปีที่ทำไมขาย ซึ่งการตัดกำไรระหว่างกันเนี่ยเรา จะทำไมตัดทั้งจำนวนเลยนะ ไม่ว่าใหญ่ซื้อย่อยกี่เปอร์เซ็นต์ย่อยซื้อใหญ่กี่เปอร์เซ็นต์ เอาเราก็มาดูตัวอย่างที่ แปดจุดห้า เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทมะปางจำกัดซื้อส่วนได้เสีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทมะนาวจำกัด ห้าแสน ซึ่งเท่ากับราคาบัญชี ซื้อปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะ ในระหว่างปี เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทมะปราง ก็คือบริษัทใหญ่ นะ ขายที่ดินราคาทุน ห้าแสน ให้ เอ่อ สี่แสน ให้บริษัทมะนาว ห้าแสน และบริษัทมะนาวได้ขายให้บุคคลภายนอกในปี เอ็กซ์ สาม ในราคา หกแสน รายการปรับปรุงตัดบัญชีในขณะทำการเพื่อทำงบการเงินรวมในปี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม จะแสดงในรูปของสมุดรายวัน นะ อันนี้เขาบอกว่าบันทึกเงินลงทุนตามวิธีราคาทุน ปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะ เราขายกันกำไรเท่าไหร่ เนี่ยสี่แสนขายไปห้าแสนก็จะกำไรแสนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดกำไรจากการจำหน่ายที่ดินออกแสนหนึ่งกำไรเป็นรายได้อยู่เครดิตก็ตัดออกทางด้านเดบิตใช่ไหมที่ดินอยู่เดก็ตัดออกทางด้านเครดิตอันนี้ปีแรกเนาะ เขาบอกว่าการตัดกำไรจากการจำหน่ายที่ดินเนื่องจากบริษัทมะปรางเป็นบริษัทใหญ่จะไม่รับรู้กำไรจากการขายที่ดินเพราะว่าที่ดินยังไม่ได้ขายบุคคลภายนอกและในขณะเดียวกันที่ดินที่บริษัทย่อยบันทึกไว้ก็จะสูงกว่าราคาทุนแสนหนึ่งเราก็เอา ที่ดินออกแสนหนึ่งเราก็เอากำไรออกนะ ต่อไปในปี เอ็กซ์ สอง นะเราก็ตัดตัดเหมือนเดิมนี่แหละกำไรจากการจำหน่ายที่ดินกับที่ดินแต่อีกกำไรจากการจำหน่ายที่ดินเนี่ยมันเกิดขึ้นในปี เอ็กซ์ หนึ่ง มันเป็นรายได้มันปิดไปแล้วที่กำไรสะสม เราก็ตามไปตัดที่กำไรสะสมต้นปีของบริษัทใหญ่บริษัทที่ขายแล้วก็เครดิตที่ดินออกแสนหนึ่งนะเขาบอกว่าปรับปรุงกำไรสะสมต้นปีของปี เอ็กซ์ สอง นะของบริษัทใหญ่คือบริษัทมะปรางเนื่องจากได้รวมกำไรจากการขายที่ดินปี เอ็กซ์ หนึ่ง ไว้แสนหนึ่ง นะเป็นรายได้ของปี เอ็กซ์ หนึ่ง ปิดไปที่กำไรสะสมต้นปีเราก็ตามไปตัดที่กำไรสะสมต้นปี แล้วก็ไปลดยอดที่ดินของบริษัทย่อย ซึ่งบันทึกไว้สูงไป ปี เอ็กซ์ สาม นะไอ้กำไรเราก็ตามไปตามไปที่กำไรสะสมต้นปีของบริษัทใหญ่แสนหนึ่งส่วนที่ดินนี้บริษัทย่อยขายไปแล้วนะเราก็จะถือว่ากำไรเกิดขึ้นนะเราก็ไปเคกำไรจากการจำหน่ายที่ดินหนึ่งแสน กำไรเกิดในปีนี้ที่ดินไม่อยู่แล้วขายคนข้างนอกไปแล้วกลายเป็นกำไรจากการจำหน่ายที่ดิน นะนี่ปรับปรุงกำไรสะสมต้นปีของปี เอ็กซ์ สาม ของบริษัทใหญ่คือบริษัทมะปรางเนื่องจากได้รวมกำไร จากการจำหน่ายที่ดินของปี เอ็กซ์ หนึ่ง ไว้เราออกและรับรู้กำไรเนื่องจากบริษัทย่อยได้ขายให้บุคคลภายนอกไปแล้วเนี่ยเอากำไรของปี เอ็กซ์ หนึ่ง ทิ้งมารับรู้ในปีที่ขายคือปี เอ็กซ์ สาม เป็นรายได้ของปี เอ็กซ์ สาม อ่ามาดูหัวข้อที่สองกำไรระหว่างกันในการขายที่ดินบริษัทย่อยเป็นผู้ขายก็จะเหมือนกับใหญ่เป็นคนขายนี่แหละแต่อีกำไรเนี่ยมันเป็นของย่อยไม่ใช่เป็นของใหญ่เพราะฉะนั้นย่อยแบ่งไปไหนแล้วแบ่งไปให้ใหญ่ก็แบ่งไปที่ เอ็ม ไอ แล้วก็ต้องตามไปที่ใหญ่กับ เอ็ม ไอ เนี่ยเนี่ยยกเว้นอีเดบิตเนี่ยเอาดูตัวอย่างเมื่อบริษัทย่อยเป็นคนขายที่ดินให้บริษัทใหญ่กำไรจากการจำหน่ายที่ดินจะถูกบันทึกไว้ในบัญชีของบริษัทย่อยดังนั้นการปรับปรุงกำไรจากการขายที่ดินทั้งจำนวนจะมีผลกระทบต่อกำไรสุทธิและกำไรสะสมนะ ของบริษัทใหญ่อะเฉพาะส่วนได้เสียที่บริษัทใหญ่ถือหุ้นในบริษัทย่อยส่วนที่เหลือจะเป็นของ เอ็ม ไอ อ่าเอาดู แปดขีดหก เมื่อหนึ่งมกราคม เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทมะยมซื้อส่วนได้เสีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมะดัน ห้าแสน ซึ่งเท่ากับราคาบัญชี ปี เอ็กซ์ หนึ่ง มะดันคือย่อยขายที่ดินราคาทุน ห้าแสน ให้มะยมในราคา ห้าแสนแปด แสดงว่ากำไรเท่าไหร่ แปดหมื่น นะ กำไรด้วยยอดที่เกินมาก็คือ แปดหมื่น และบริษัทมะยมจำกัดได้ขายที่ดินให้บุคคลภายนอกในปี เอ็กซ์ สาม เราก็จะรับรู้กำไรปี เอ็กซ์ สาม ส่วนปี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอาออก รายการปรับปรุงตัดบัญชีในกระดาษทำการเพื่อจัดทำงบการเงินรวมในปี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม จะแสดงในรูปของสมุดรายวันทั่วไป นะบริษัทมะยมจำกัดบันทึกเงินลงทุนตามวิธีราคาทุนก็เหมือนเดิมปี เอ็กซ์ หนึ่ง เราก็เอากำไรจากการจำหน่ายที่ดินของย่อยทิ้งไปและไปเครดิตที่ดินของบริษัทใหญ่ออกเพราะบริษัทใหญ่บันทึกที่ดินสูงไปอันนี้กำไรยังไม่เกิดเนาะ แปดหมื่น ต่อมาในปี เอ็กซ์ สอง ไอ้กำไรจากการจำหน่ายที่ดินเนี่ยของบริษัทย่อยมันไปที่ไหนแล้วไปที่ใหญ่ตามเปอร์เซ็นต์ที่ใหญ่ซื้อที่เหลือเป็นของ เอ็ม ไอ แล้วก็ตามไปที่นั่นเนาะเราก็ดีกำไรสะสมต้นปีของบริษัทใหญ่ใหญ่รับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดหมื่น คูณ แปดสิบ ได้ หกหมื่นสี่พัน ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณเออเอา แปดหมื่น คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็เคกำไรจากการจำหน่ายที่ดินส่วนปี เอ็กซ์ สาม ก็ขายไปแล้วที่ดินไม่อยู่แล้วกำไรเกิดแล้วเนาะเราก็เปลี่ยนจากที่ดินเป็นกำไรจากการจำหน่ายที่ดินนะนะปี เอ็กซ์ สาม เราก็เดเหมือนเดิมกำไรสะสมต้นปีของใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ใหญ่รับมาแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดหมื่น เสร็จแล้วก็เคกำไรจากการจำหน่ายที่ดิน แปดหมื่น เพราะว่ามันเกิดแล้วพอเราขายให้บุคคลภายนอกไปแล้ว ที่ดินก็ไม่อยู่แล้วกลายเป็นอะไรขึ้นมาแทนกำไรอ่าต่อไปเขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวก่อนพูดก่อนอันนี้ถ้าบริษัทย่อยเป็นคนขายเวลาที่เราแบ่ง รายการสุดท้ายที่ครูบอกชอบเอาไปไว้รายการสุดท้ายอ่ะส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรสุทธิและก็เงินปันผลผลต่างไปที่ เอ็ม ไอ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบ่งส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรสุทธิถ้าเป็น ปี เอ็กซ์ หนึ่ง กำไรที่ย่อยทำได้ยังเป็นกำไรที่ไม่ถูกต้องต้องเอา แปดหมื่น ไปทำไมออกหักออกใช่ป่ะส่วน ปี เอ็กซ์ สอง นี่ไม่มีเพราะมันไม่เกิดกับรายได้ค่าใช้จ่ายส่วน ปี เอ็กซ์ สาม เห็นไหม K กำไรจากการจำหน่ายที่ดินเพราะฉะนั้น ปี เอ็กซ์ สาม เราก็จะต้องเอาตัวเนี้ยบวกเข้าไปเวลาที่เราแบ่งส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรสุทธิเราก็ต้องเอากำไรที่ย่อยทำได้บวกกับอีกกำไรตัวนี้ถึงจะเป็นกำไรที่ย่อยทำได้ทั้งหมด แล้วค่อยไปแบ่งให้ เอ็ม ไอ รายการสุดท้ายนะเธอจำได้ไหมส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรเนี่ย ต่อไปกำไรระหว่างกันในสินทรัพย์ถาวรที่มีการคิดค่าเสื่อม สินทรัพย์ถาวรที่มีการคิดค่าเสื่อมก็พวกอาคารอุปกรณ์เครื่องจักร ในการจัดทำงบการเงินรวมและการตัดกำไรระหว่างกันในสินทรัพย์ถาวรที่ยังไม่เกิดขึ้นพร้อมกับการลดยอดสินทรัพย์ถาวรดังกล่าว นะและจะต้องปรับปรุงลดยอดกำไรของกำไรสะสมของบริษัทใหญ่สำหรับการรับรู้กำไรที่ผ่านมาและปีต่อๆมาจากการขายสินทรัพย์ถาวรที่มีค่าเสื่อมระหว่างกันโดยรับรู้เป็นรายได้ก็ต่อเมื่อมีการใช้สินทรัพย์ถาวรนั้นหรือมีการขายสินทรัพย์ให้บุคคลภายนอกไป ดังนั้นการปรับลดค่าเสื่อมแต่ละปีจะเหมือนกับการรับรู้กำไรเป็นรายได้จากการขายสินทรัพย์ถาวรนั่นเอง สำหรับแนวทางในการปฏิบัติก็เป็นทำนองเดียวกับการขายสินทรัพย์ถาวรที่ไม่มีการคิดค่าเสื่อม คือดูว่าบริษัทใดเป็นคนขายคือบริษัทใดเป็นผู้ขาย สินทรัพย์ถาวรนะอันนี้ก็คือวิธีการตัดในกรณีที่สินทรัพย์ถาวรที่มีการคิดค่าเสื่อมเราก็ทำเหมือนเดิมเราก็ตัดกำไรมันออกไปถูกไหม ก็คือตัดไอ้สินทรัพย์ออกแล้วก็ตัดกำไรจากการจำหน่ายสินทรัพย์ตัวนั้นออกไป และตอนนี้สินทรัพย์ถาวรพวกนี้มีการคิดค่าเสื่อม เราก็จะรับรู้ว่ามันมีกำไรเกิดขึ้นตามค่าเสื่อมที่เราทำมาคิดนะโดยการไปลดยอดค่าเสื่อมสะสมกับลดยอดค่าเสื่อม ตามอายุการใช้งานของสินทรัพย์ สมมติว่าสิบปีเราก็จะรับรู้เป็นรายได้ ก็คือเป็นกำไรจากการจำหน่ายสินทรัพย์ตามอายุการใช้งานก็คือสิบปี ด้วย ค่าเสื่อมที่เกิดในแต่ละปีโดยการไปปรับลดค่าเสื่อม นะอ้าวกำไรระหว่างกันในสินทรัพย์ถาวรที่มีการคิดค่าเสื่อมเมื่อบริษัทใหญ่เป็นคนขายเมื่อหนึ่งมกราคม เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทกุหลาบคือบริษัทใหญ่ซื้อส่วนได้เสีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทมะลิในราคา ห้าแสน ซึ่งเท่ากับราคาบัญชีระหว่างปี เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทกุหลาบคือบริษัทใหญ่ได้ขายอุปกรณ์ราคาบัญชี สองแสน ซึ่ง สองแสน ก็คือราคาทุน หกแสน ค่าเสื่อมสะสม สี่แสน ลบกันเป็นมูลค่าสุทธิ สองแสน ในราคา สามแสน แสดงว่าเราได้กำไรเท่าไหร่แสนหนึ่งถูกไหมเอาสามลบสองเนี่ยอายุการใช้งานเหลือสิบปีเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการคิดค่าเสื่อมเนาะ เพิ่มขึ้นอ่ะ เนี่ยแสนหนึ่งอ่ะ เนี่ยเราซื้อสาม ราคาทุนสองแสนแสดงว่าซื้อสูงไปเท่ากับหนึ่งแสน ซึ่งแสนหนึ่งเนี้ยมีอายุการใช้งานสิบปี เขาก็จะคิดค่าเสื่อมปีละเท่าไหร่หมื่นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรับรู้เป็นรายได้ ปีละหมื่นหมื่นหมื่นไปสิบปีครบสิบปีก็จะมีรายได้เกิดแสนหนึ่งนะเราจะรับรู้ปีแรกเราจะไม่ถือเป็นรายได้แต่เราจะถือเป็นรายได้ตามมูลค่าของค่าเสื่อมที่ทำไม ที่เราคิดในแต่ละปีอะ อายุการใช้งานสิบปีบริษัทมะลิ ให้บริษัทมะลิ และบริษัทมะลิคิดค่าเสื่อมตามวิธีเส้นตรงนะ ส่วนที่เพิ่มขึ้นอ่ะสิบปีแต่หนึ่งก็คือปีละหมื่นเอาดูรายการปรับปรุงตัดบัญชีในกระดาษทำการเพื่อทำงบการเงินรวมในปี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ในรูปของรายวันอันแรกเราก็ตัดกำไรระหว่างกันในเนี่ยกำไรจากการจำหน่าย อุปกรณ์อ่ะเราก็เอาอุปกรณ์ทิ้งแล้วก็ดีกำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์ด้วยยอดแสนหนึ่งก็คือสองแสนขายไปสามแสน นะเราก็ดีกำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์ของบริษัทใหญ่ทิ้งไป แล้วก็ไปเคอุปกรณ์ของย่อย นะอุปกรณ์ย่อยซื้อไปอยู่ที่ย่อยเพื่อให้อุปกรณ์ของย่อยบันทึกด้วยราคาที่ถูก อันนี้กำไรยังไม่เกิดเราจะถือไม่ถือเป็นกำไรในปีที่ขายจะถือเป็นกำไรตามอายุการใช้งานของสินทรัพย์เสร็จแล้วสิ้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทย่อยก็จะคิดค่าเสื่อม D ค่าเสื่อมราคา K ค่าเสื่อมสะสมด้วยยอดของกำไรที่เนี้ยเนี่ยเนี่ย สิบปีปีละหมื่น ใช่ไหมเราก็จะถือบริษัทใหญ่ก็จะถือว่าปีนี้มีรายได้เกินหนึ่งหมื่นโดยการไปลดยอดค่าเสื่อม กับ ค่าเสื่อมสะสมนะเขาบอกว่าการตัดกำไรระหว่างกันในอุปกรณ์เนื่องจากบริษัทกุหลาบบริษัทใหญ่ไม่รับรู้กำไรจนกว่าจะขาย อุปกรณ์ นะมะลิจะรับรู้ประโยชน์จากอุปกรณ์ในขณะเดียวกันบัญชีอุปกรณ์ของบริษัทมะลิจะบันทึก จะแสดงราคาสูงกว่าความเป็นจริงออกขออธิบายอันนี้นะก็คือเขาจะตัดกำไรเพราะเราจะถือว่ากำไรยังไม่เกิด ก็เอาทิ้งไป แล้วบริษัทมะลิก็คือบริษัทย่อยก็รับรู้อุปกรณ์ในราคาที่สูงไปก็เอาอุปกรณ์ออกขออธิบายรายการนี้นะ เสร็จแล้วอันนี้ เขาบอกว่าจะรับรู้กำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์จากการปรับลดค่าเสื่อมแต่ละปีนะแสนหนึ่งสิบปีก็คือปีละหมื่น เราก็จะรับรู้เป็นรายได้ของบริษัทใหญ่ปี เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือหนึ่งหมื่น นะโดยการไปลดยอดค่าเสื่อมอุปกรณ์แล้วก็ลดยอด ค่าเสื่อมอุปกรณ์อย่างเงี้ยเนี่ย ก็ค่าเสื่อมมันอยู่ D ลด K แล้วก็ D ค่าเสื่อมสะสม นะก็จะรับรู้เนี่ย เครดิตเนี่ยค่าใช้จ่ายลดกำไรก็ต้องเพิ่มนะและถือว่าเป็นรายได้เกิดปีละหมื่นหมื่นหมื่นไปสิบปีตามตามอายุการใช้งานของสินทรัพย์ อ่าต่อมาปีที่สองก็เหมือนเดิมเนี่ย เราก็จะเดบิตกำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์แต่นี้มันเป็นปี เอ็กซ์ สอง อีกกำไรนี้ไปที่ไหนละกำไรสะสมเราก็ตามไปตัดที่กำไรสะสมต้นปีของใหญ่เพราะใหญ่ขาย แล้วก็ไปเครดิตอุปกรณ์ของย่อยเพื่อให้มัน ถูกต้องแสดงด้วยยอดที่ถูกต้อง เสร็จแล้วเราก็มารับรู้เป็นรายได้อีกปีละเท่าไหร่หนึ่งหมื่นเนาะแต่นี้เป็นปี เอ็กซ์ สอง เพราะฉะนั้นค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ หมื่นคูณสองก็ได้สองหมื่น เสร็จแล้วนั่นเป็นค่าใช้จ่ายของปีปัจจุบันก็รับรู้เป็นรายได้เสร็จแล้วนี่คือของปีที่แล้วค่าเสื่อมของปีที่แล้วมันปิดไปที่ไหนละ กำไรสะสมก็ตามไปตัดที่กำไรสะสมต้นปีของใหญ่ใหญ่ขายนะ เนี่ยรับรู้กำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์ด้วยการปรับลดค่าเสื่อมเสร็จแล้วปี เอ็กซ์ สาม ก็เหมือนเดิมนะอีกกำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์มันปิดไปที่กำไรสะสมต้นปีแล้วแล้วก็ตามไปตัดที่กำไรสะสมต้นปีแล้วก็ไปเคอุปกรณ์ของบริษัทย่อยเพราะบันทึกด้วยราคาที่สูงไป เสร็จแล้วเราก็รับรู้เป็นรายได้อีกเท่าไหร่หนึ่งหมื่นถูกไหมอันนี้เป็นปี เอ็กซ์ สาม เพราะฉะนั้นเดค่าเสื่อมสะสมก็เอาหมื่นคูณสามเป็นสามหมื่น แล้วก็ไปลดยอดค่าเสื่อมของปีปัจจุบันหนึ่งหมื่นส่วนอีกค่าเสื่อมของสองปีที่แล้วมันปิดไปที่ไหนแล้วกำไรสะสมแล้วก็ตามไปตัดที่กำไรสะสมต้นปีของใหญ่ใหญ่ขายเนี่ยมันก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ปี เอ็กซ์ สี่ ก็เหมือนเดิมแต่ตรงนี้ก็จะเป็น สี่หมื่น อันนี้ก็ หนึ่งหมื่น อันนี้ก็เป็น สามหมื่น ปี เอ็กซ์ ห้า ก็เหมือนเดิมตรงนี้ก็จะเป็น ห้าหมื่น นะตรงนี้ก็เป็น หนึ่งหมื่น ตรงนี้ก็เป็น สี่หมื่น ทำไปอย่างเงี้ยจนครบกี่ปีสิบปีถูกป่ะ อ่ะแต่นี้ก็มาดูในกรณีที่ใครขาย ย่อยเป็นคนขายก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่อีตรงกำไรสะสมต้นปีเนี่ยเนี่ยมันเป็นกำไรของย่อยใช่ปะล่ะย่อยขายอะนะ ซึ่งไอ้กำไรของย่อยใหญ่รับมาแล้วแปดสิบที่เหลือเป็นของ เอ็ม ไอ ไอ้พวกนี้เราก็จะต้องตามไปที่ใหญ่แค่แปดสิบที่เหลือเป็นของ เอ็ม ไอ นอกนั้นก็เหมือนเดิม เนี่ยย่อยเป็นคนขายเนี่ยเมื่อหนึ่งมกราบริษัทรักไทยซื้อส่วนได้เสียในบริษัทประชาชน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับราคาบัญชีคือ ห้าแสน ระหว่างปี เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทประชาชนก็คือบริษัทย่อยได้ขายอุปกรณ์ราคา สองแสน สองแสน มาจากไหนก็คือราคาทุน หกแสน สะสม สี่แสน ลบกันเป็นมูลค่าสุทธิ สองแสน ขายไปในราคา สามแสน แสดงว่ากำไรเท่าไหร่ หนึ่งแสน อายุการใช้งาน สิบ ปีก็เอาแสนหารสิบค่าเสื่อมปีละ หมื่นหนึ่ง เราก็จะรับรู้เป็นรายได้ปีละหมื่นหมื่นหมื่นไปจนสิบปีเนาะบริษัท รักไทยก็คือบริษัทใหญ่และบริษัทนะสิบปีให้กับบริษัทรักไทย คือบริษัทใหญ่เป็นคนซื้อ และบริษัทรักไทยจำกัดคิดค่าเสื่อมตามวิธีเส้นตรง รายการปรับปรุงในกระดาษทำการเพื่อทำงบการเงินรวมปี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ในรูปของรายวัน ทั่วไปนะ บริษัทรักไทยบันทึกตามวิธีราคาทุนนะ ปี เอ็กซ์ หนึ่ง เราก็เอากำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์ออกนะ แล้วก็เครดิตอุปกรณ์ แสดงว่าเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทใหญ่ก็จะบันทึกอุปกรณ์มากไปก็ไปเอาออก แล้วกำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์ของย่อยเราจะถือว่ายังไม่เกิด เราก็เลยเอาออกเนาะ ต่อไปเราก็รับรู้กำไร จากการจำหน่ายอุปกรณ์ด้วยยอดค่าเสื่อมที่เกิดนะ เราก็จะเดบิตค่าเสื่อมสะสมอุปกรณ์เครดิตค่าเสื่อม นะเราก็จะรับรู้เป็นรายได้ด้วยยอดเท่าไหร่หนึ่งหมื่นเพราะฉะนั้นไอ้กำไรของบริษัทย่อยก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น เวลาแบ่งส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรที่ครูบอกรายการสุดท้าย เธอก็ต้องเอากำไรที่ย่อยทำได้บวกกับไอ้นี่อีกเท่าไหร่หนึ่งหมื่นแล้วค่อยไปแบ่ง ต่อไปปี เอ็กซ์ สอง ก็เหมือนเดิมเอาอุปกรณ์ทิ้ง แล้วก็กำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์มันเป็นของปี เอ็กซ์ หนึ่ง เราก็ต้องตามไปที่กำไรสะสมต้นปีของใหญ่ตามเปอร์เซ็นต์ที่ใหญ่ซื้อก็คือ แปดสิบ ที่เหลือเป็นของ เอ็ม ไอ ยี่สิบ เนาะ เสร็จแล้วเราก็รับรู้ค่าเสื่อม รับรู้กำไรตามยอดค่าเสื่อม เราก็เดค่าเสื่อมสะสมปีสองอะสองอะปีที่สองแล้วก็เป็น สองหมื่น เนาะ แล้วก็ค่าเสื่อมของปีปัจจุบันรับรู้เป็นรายได้ด้วยยอด หนึ่งหมื่น เสร็จแล้วของปี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยมันไปที่กำไรสะสมไปส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อย เราก็ต้องตามไป แปดสิบ กับ ยี่สิบ นะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมอันเนี้ย เวลาที่แบ่งส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรสุทธิ อันนี้ย่อยเป็นคนขายมันก็ทบกับกำไรของย่อย เราก็ต้องเอากำไรที่ย่อยทำได้บวกกับเองหนึ่งหมื่นแล้วค่อยไปแบ่งรายการสุดท้ายเธอจำได้ไหม ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรกับเงินปันผลที่ครูบอกคู่สุดท้าย ต่อไปปี เอ็กซ์ สาม ก็เหมือนเดิมเอาอุปกรณ์ออกเพราะบันทึกอุปกรณ์มากไป แล้วกำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์มันไปที่ไหนแล้ว ใหญ่รับมา แปดสิบ เอ็ม ไอ รับไป ยี่สิบ ก็ตามไปที่กำไรสะสมต้นปีของใหญ่ตามไปที่ไหน เอ็ม ไอ เสร็จแล้วก็รับรู้ ค่าเสื่อมเป็นรายได้ตามค่าเสื่อมรับรู้รายได้ตามมูลค่าเสื่อมที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่งหมื่น ตอนนี้มันเป็นปี X อะไร X เออปีที่สาม เราก็เอา หนึ่งหมื่น คูณสาม ค่าเสื่อมสะสมก็เป็น สามหมื่น อันนี้ค่าเสื่อมของปีปัจจุบัน หนึ่งหมื่น ส่วนของสองปีที่แล้วเราก็ต้องตามไปที่บริษัทใหญ่ แปดสิบ ตามไปที่ เอ็ม ไอ เท่าไหร่ ยี่สิบ เหมือนเดิม เวลาที่ตัดคู่สุดท้ายที่ครูบอกว่าเป็นคู่สุดท้าย ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรเงินปันผลและผลต่างเป็น เอ็ม ไอ เธอก็ต้องเอากำไรที่ย่อยทำได้บวกอีกเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นแล้วถึงแบ่งนะถ้าเป็นปีแรกปี X อะไร X หนึ่งนะส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรเธอต้องเอาแสนนี่ไปทำไมออกหักออกพอย่อยเป็นคนขายเนี่ยเราจะถือว่ากำไรยังไม่เกิด เธอก็ต้องเอานี้ไปลบนะแล้วก็เอา นี่หนึ่งหมื่นนี้ไปทำไมไปบวกถ้าเป็นปีแรกก็ต้องบวกหนึ่งหมื่นแล้วลบด้วยแสนแล้วถึงแบ่งให้ เอ็ม ไอ ส่วนปีถัดมาก็บวกด้วยยอดหนึ่งหมื่นด้วยรายได้ที่เราถือว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยบวกหนึ่งหมื่นแล้วค่อยแบ่งอ่ะก็มีอยู่แค่นี้นะเพราะฉะนั้นเธอดูว่าใครเป็นคนขายถ้าใหญ่เป็นคนขายจะไม่กระทบต่อกำไรของย่อยไม่ต้องไปยุ่งกับย่อยแต่ถ้าย่อยเป็นคนขายเธอต้องคิดกำไรของย่อยใหม่ให้เป็นกำไรที่ถูกต้องโดยเอาไอ้พวกนี้ไปบวกบวกหักหักให้เป็นกำไรที่ถูกต้องแล้วค่อยไปแบ่งให้ เอ็ม ไอ รายการสุดท้ายส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรสุทธินะ ถึงจะ ค่อยแบ่ง